โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็มีเว็บไซต์นะครับหาเงินเข้าบัญชีธนาคารมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเอ่อเว็บไซต์ที่ผมมาแนะนำเนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนนะครับผมลงทุนรับปันผลรายวันเนาะแต่ว่าที่ผมเลือกที่จะนำมาแนะนำเนี่ยเพราะว่าทางเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขามีโบนัสนะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครใหม่นะก็คือเราจะได้รับเงินทันทีเลยหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อเงินโบนัสให้ด้วยนะครับผมในการเข้าไปกดเช็คอินในแต่ละวันนะครับผมก็จะได้รับเพิ่มอีกสิบบาทนะครับก็คือเราสมัครเสร็จกดเช็คอินรายวันเนี่ยเราได้เงินมาแล้วหนึ่งร้อยสิบบาทแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์นะครับที่น่าสนใจนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินจากเว็บไซต์เว็บนี้กันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำการสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับผมก็การสมัครสมาชิกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็แค่เรากรอกเบอร์มือถืออะไรตามปกตินะครับผมรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบนะครับชื่อนามสกุลอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเว็บไซต์กันนะครับผมว่ามันมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับอ่าโอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยผมเข้ามาอยู่ในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเรากดไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลของเราก่อนนะครับผมอ่าจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทแล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งสมัครเข้ามาเนี่ยจะยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นะมันจะมีวิธีการนะครับผมในการรับอ่าผมจะสอนรับนะครับผมก็สิบบาทแรกนะครับเราจะต้องมากดตรงนี้นะที่มันเป็นรูปปฏิทินตรงนี้นะครับกดไปหนึ่งครั้งนะครับเราจะได้รับเงินทันทีเลยสิบบาทนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราจะได้จากการยืนยันตัวตนนะครับอ่ะการยืนยันตัวตนก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่เขาจะเขียนระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับผมว่าอ่ายืนยันตัวตนฟรีนะครับผมฟรีหนึ่งร้อยบาทเมื่อยืนยันตัวตนนะครับให้เราทำการกดเข้ามาเลยนะครับผมอ่าหลังจากกดเข้ามาเนี่ยมันจะมีให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับอ่าตรงนี้เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไม่ต้องไปกรอกข้อมูลจริงของเรานะครับผมใส่ไปมั่วๆเลยนะครับผมได้ทำการทดลองโดยการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนแบบมั่วๆนะครับผมแบบสุ่มๆเอาอ่ะก็คือเหมือนทางเว็บเขาไม่ได้ตรวจสอบอะไรนะครับผมแค่ให้เรามากรอกเพื่อรับโบนัสเฉยๆนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กลัวนะครับผมเกี่ยวกับรหัสบัตรประชาชนกลัวทางเว็บไซต์เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยแนะนำนะครับผมผมแนะนำเลยว่าให้กรอกแบบมั่วๆไปเลยนะครับผมส่วนชื่อนามสกุลตรงนี้เนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับผมอ่าก็ทางเว็บเขารู้ไปเขาก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่หมายเลขบัตรประชาชนกรอกมั่วได้นะครับโอเคก็หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับเงินมาทันทีเลยนะครับผมจำนวนหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับอ่าก็ในส่วนของการถอนเงินนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพามาดูในการถอนเงินก่อนนะครับเอ่อการถอนเงินเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองเล่นดูเนี่ย การถอนเงินนะครับ จะถอนเงินขั้นต่ำได้ อ่า อยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับผม อ่า แล้วก็เวลาในการถอนเงินเนี่ยจะอยู่ที่ช่วง สิบเอ็ดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยสิบ บาทเนี่ย แต่ผมไม่สามารถทำการถอนเงินได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะลองกดถอนให้ดูนะ อ่ะ นะครับ ก็หลังจากที่เราทำการกดถอนนะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับว่าหากไม่ได้ฝากเงินนะครับ จะไม่สามารถถอนเงินสดได้นั่นเองเนาะ ก็คือสรุปแล้วเนี่ย เว็บไซต์นี้นะครับผม เราจะต้องทำการลงทุนเข้าไปนะครับผม แต่ว่า อ่า ที่ผมนำมาแนะนำเนี่ย เพราะว่ามันใช้เงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อ่ะ นะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่หน้าโฮมนะครับ ก็เราจะมาดูหมวดหมู่ในการลงทุนกันนะครับ ก็การลงทุนขั้นต่ำของเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ แต่ว่า อ่า หมวดหมู่นี้เนี่ยมีคนลงทุนไปเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ก็เราไม่สามารถลงทุนในส่วนของอันนี้ได้แล้วเนาะ เราก็จะสามารถลงทุนได้ในส่วนของอันที่สองนะครับผม เป็นเหรียญด็อกกี้นะครับ ก็จะเป็นรูปหมาอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะกดเข้ามาดูนะครับผม อ่า อันนี้เนี่ยจะใช้เงินลงทุนนะครับผม อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะได้รับกำไรนะครับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายใน ห้า วันนะครับ อ่า นี่เดี๋ยวเรามาดูอธิบายกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า ลงทุน หนึ่งพัน นะครับ กำไร สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ห้า วันนะครับ ก็คือสรุปแล้วได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ หลังจากที่เราลงทุนครบ ห้า วันเนี่ย ทางระบบเขาจะคืนเงินลงทุน หนึ่งพัน บาทกลับมาให้เรานะครับ พร้อมทั้งกำไรนะครับ ก็คือ เป็ดเสร็จแล้วเนี่ย เราได้รับเงินทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับ ภายในระยะเวลา ห้า วันเนาะ อ่า ตรงนี้เงินตรงนี้เนี่ย เราสามารถนำไปบวกกับเงินโบนัสที่เราได้มานะครับ แล้วก็บวกกับเงินการเช็คอินแต่ละวันเนี่ย สามารถถอนออกมาได้หมดเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับ เพื่อนๆที่ อยากจะถอนเงินโบนัสนะครับ ก็จะต้องทำการเติมเงินเข้ามาลงทุนนั่นเองนะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าเรา เอ่อ ลงหมวดของอันแรกได้เนี่ย มันจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าความเสี่ยงมันต่ำมากเลยนะครับ มันใช้เงินลงทุนแค่ สองร้อย บาทเองนะครับ ก็หลังจากที่เราลงทุนเสร็จเนี่ย เราสามารถถอนเงินลงทุนของเรานะครับ พร้อมกับ เงินโบนัส หนึ่งร้อยสิบ บาทได้ด้วยเนาะ ก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าเสียดายเนาะ เพราะว่ามีคนลงไป ครบจำนวนที่บริษัทเขาต้องการแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็ยังเหลือแพ็กเกจต่างๆอยู่ ประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฝากเงินนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยกดไปที่ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ สำหรับใครที่ต้องการจะฝากเงินนะ อ่ะ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ฝากเงินนะครับ กดไปเลยนะครับ กรอกจำนวนเงินที่เราจะต้องการฝากนะครับ สมมุติผมจะกรอกสัก หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะช่องทางการชำระเงินนะครับ จะมีอยู่ช่องทางเดียวก็คือเป็นการชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผมเราก็เลือกเป็น คิว อาร์ Code ไปนะครับอ่ะจากนั้นกดตกลงไปเลยนะครับอ่ะรอนะครับผมอ่านี่ทางเว็บเขาก็จะให้เป็น คิว อาร์ Code แบบนี้มานะครับ ก็ให้เราทำการแคปหน้าจอเนี่ยแล้วเราก็ไปสแกนในแอปธนาคารของเรานะครับผมก็เงินจะเข้าบัญชีอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องทำการแจ้งฝากแต่อย่างใดเนาะภายใน สามถึงห้า นาทีนะครับ โอเค นี่ก็จะเป็นวิธีหรือว่าขั้นตอนในการฝากเงินนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากลองลงทุนอยากลองเสี่ยงดูเนี่ย สามารถลองสมัครเข้ามาศึกษากันดูก่อนได้นะครับ แต่ผมเน้นย้ำก่อนนะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ เราลงทุนไปวันนี้พรุ่งนี้เว็บไซต์อาจจะปิดตัว อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ ก็แนะนำให้นำเงินเย็นหรือว่าเงินที่เราไม่เดือดร้อนมาเล่นนะครับ จะดีที่สุดเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ช่องของผมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย สวัสดีครับ